ครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับวันนี้ครับ เมื่อนี้ผมก็ได้ว่าติดตาม รถ ไถ ของเสียรัตครับเสียรัตพ่อค้าออฟไลน์ครับบ้านแม่เท่านี่แหละครับ นี่แหละครับ เมื่อนี้มาไถดินในปรับดินใน เพราะว่าเพิ่นสิปลูกผักปลูกหญ้าครับอยู่ข้างบุ้งเนี่ยครับ อยู่มองนาเครื่องสูบน้ำบ้านปังปากบุ้งนี่แหละครับ ตอนนี้กำลังไถอยู่ครับตอนนี้ครับ ตอนนี้กำลังไถด้วยรถไถ แม็กซี่ฟอร์ด ฟูชั่นครับ440ครับนี่แหละครับ กำลังไถอยู่ตอนนี้ครับตอนนี้ครับรถไถใหญ่เลยครับตอนนี้ เสียรัตพ่อค้าออฟไลน์บ้านแมดครับ พ่อค้าออฟไลน์ก็คือ พ่อค้าขายตามตลาดนัดทั่วไปครับไม่ได้ใส่เน็ตครับ ไปครับไปติดตามชมเลยครับผู้ใดสิมาติดต่อเพิ่นก็ได้เด้อครับ มาติดต่อว่าจ้างเสียรัตไปไถนาปั่นนาได้หมดครับ ใช้รถไถใหญ่คันเบอเริ่มเลยครับวันนี้ครับ ตอนนี้มาไถปรับหน้าดิน นี่นะครับอยู่ข้างแม่น้ำชีนี่นะครับ เวลาสูบน้ำ สูบง่ายหน่อยมาลดผักแปลงผักครับพี่น้องเอ้ย วันนี้ขออยู่ในร่มเด้อพี่น้องเอ้ย แดดร้อนครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยนะ ก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับวันนี้ครับ วันนี้1 2 3 4 5 5ผานครับ5ผานกับอีกตัวหนึ่งตัวดันหน้าครับ แม็กซี่440ครับฟอร์ดฟูชั่นครับ440ครับใครจะมาติดต่อก็มาติดต่อว่าจ้างได้ครับไปปั่นดิน ไถดินปรับดินหน้าดินได้หมดครับเสียรัฐบ้านแมด ตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดละเอียดครับ เป็นทั้งพ่อค้าออนไลน์พ่อค้าออฟไลน์ ขายของตามตลาดนัด นี่แหละครับ เสียรัฐทุก ท่านนี้แหละครับที่เห็นไถนาอยู่นี่ครับ ไถปรับดินอยู่นี่ครับ ครับชมไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวผมจะพูดสเปคเครื่องยนต์กี่แรงม้าให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ พร้อมราคา ครับวันนี้วันพฤหัสที่ 13 ครับวันนี้ครับ มกราคมปี 65 ครับ วันนี้มาดูรถไถ ของเสียรัฐครับ แม็กซี่ฟอร์ดฟูชั่นครับ 440 ครับสีแดง ของเสียรัฐครับวันนี้ครับ ตอนนี้มาปรับหน้าดินให้พี่น้องบ้านใน น่าจะเป็นบ้านปากบุงครับเพราะว่า จะมาทำสวนแปลงปลูกผักสวนครัวครับ ติดแม่น้ำชีนี่นะครับ วันนี้อากาศปลอดโปร่งดีดีครับพี่น้องเอ้ย ทางนู้นก็เครื่องสูบน้ำใหญ่ขนาดยักษ์ครับบ้านวังปากบุง นี่แหละครับพี่น้องได้เกี่ยวข้าว ปี 65 ก็เพราะเครื่องสูบน้ำเครื่องนี้ครับบ้านแมด แถวเวิงนาทามครับ น้ำลดได้เกี่ยวข้าวกันครับ ถึงจะไม่ได้เมล็ดเต็มหน่วยแต่ได้เกี่ยวข้าวก็ยังดีครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำอิสานบ้านแมดด้วยนะ ก้อนคำหำน้อยคนจนครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม เหมือนเดิมครับพี่น้องเอ้ย ไปครับไปชมต่อครับ ครับแรงได้ใจจริงครับ ครับนี่ครับ ครับนี่แหละความแรงของรถ ไถครับ แม็กซี่ฟอร์ดฟูชั่นครับนี่แหละครับ ของเสียรัฐบ้านแมดครับคันใหญ่ คันเล็กก็มีคันใหญ่ก็ดีครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำหำน้อยบ้านแมดด้วยเด้อ พี่น้องเอ้ย ครับไผสิไปติดต่อไป ว่าจ้างเสียรัฐก็ไปได้เด้อครับปั้นดินไถหน้า มีเหมือดครับ ปั้นหลังจากปั้นดินแล้ว ก็ไปหาซื้อของ เพิ่น ขายของอยู่ตลาดนัดแหละครับ ก็ไปพ่อพนเอกอยู่ตลาดนัดครับ ตอนนี้เพิ่นมาปั้นดินแต่ว่าเพิ่นมีแฟนขายของอยู่ตลาดนัด ก็ไปซื้อของได้ครับหลังจาก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วครับยามแลง ก็ไปจับจ่ายใส่สอยตลาดนัดได้ครับ แฟนเพิ่นก็ขายของอยู่ตามตลาดนัดเท่านี่นะครับบ้านเขียงบ้านแมดนี่แหละครับ ครับเพราะว่า อาจจะยังไม่เสร็จง่ายผมแบบพอให้ดู พอเป็นพิธีเด้อครับ การปรับการไถดินของรถไถใหญ่แม็กซี่ฟอร์ดฟูชั่นครับของเสียรัฐบ้านแมดครับสีแดง นี่ครับ440เดี๋ยวผมจะไปอธิบายพร้อมสเปคราคาให้อีกรอบหนึ่งครับ กว่าจะเสร็จก็อีกนานครับ ผมก็ขอให้พี่น้องชาวไทยชาวโลกปลอดภัยจากโควิด -19 ปลอดภัยจากโควิดโอมิครอนด้วยเด้อ พี่น้องเอ้ย ไปละครับผม สวัสดีครับ